จากการสืบคดีของท่านเปาทำให้ตอนนี้เหลือจอมยุทธที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่3คนด้วยกัน ซึ่งท่านเปาพาจอมยุทธทั้ง3คนมายังลานประลองยุทธเพื่ออะไร และใครจะเป็นจอมยุทธตัวจริงที่ได้เข้าไปชิงเงินแสนมารับชมกันต่อได้เลยครับ
เอาล่ะ ก็เหลือแค่3คน เราต้องค้นหาให้ได้ว่าคนไหนมันคือฆาตกร
ครับท่าน
ด้วยค่ะด้วยค่ะ
ท่านเปา คือจริงๆพวกเขาก็คือจอมยุทธในยุทธจักรของพวกเราอยู่แล้ว แต่พวกเรายอดฝีมือกว่าเขาเยอะ
ใช่ครับ
วิชาต่างๆเนี่ยลองสาธิตให้พวกมันได้รู้ซิว่าพลังของเรามีอะไรบ้าง
คนที่อยู่กับข้าเนี่ยคือจอมยุทธที่สุดในปัตตภี
ถ้าพูดถึงเรื่องพลังต่างๆนานาแล้ว ข้ามีอยู่พลังหนึ่ง ดัชนีสะเทือนไปทั้งตัว
โอ้โห ว่าแล้ว วิชานี้นะมันหายจากยุทธภพไปตั้งนานแล้วดิ
ท่านไม่รู้หรอกท่านเปา มันสืบทอดในครอบครัวของข้า
ใช่แล้ว
ข้าอยากจะทดสอบเหลือเกินว่าวิชานี้มันยังลึกล้ำเหมือนเดิมหรือเปล่า
ท่านคอยดูที่นิ้วของข้า ข้าจะโชว์วิชาของข้า
เฮ้ยมันสะเทือนไปทั้งไหล่ข้าเลย
นี่ไง
ขอดูอีกทีเดียวอีกทีเดียว
ข้ามองไม่ทันจริงๆ
วิชาท่านล้ำเลิศมาก โอ้โห นี่ได้ยินมาถึงนี่เลย
ข้าบอกเลยนะ พาข้าไปโรงพยาบาลพาข้าไปโรงพยาบาลได้ไหม
ท่านอาจจะคิดว่าเมื่อกี้นี้ ข้า
ขอเวลาแป๊บ
ฟลุก เมื่อกี้ข้าจะคิดว่า2 ครั้งมันยังฟลุกแต่ถ้า3 ครั้ง คือของจริง
ท่านอยากจะลองหันไปทางนู้นสักหน่อยไหมล่ะ
ข้าว่า ข้าไม่หัน
ข้าว่าท่านหันเถอะ ท่านหันเถอะ
ข้าแน่ใจแต่ท่านแน่ใจนะ
ข้าอยากลองเหลือ
ใช่ท่าน
มา ถ้าท่านอยากลองข้าจะโชว์แบบเต็ม steam
เดี๋ยวนะข้าอยากหันแล้วล่ะ
อยากหันแล้วนะ ข้าเตือนท่านแล้ว บอกให้ท่านหันก่อน
ดีนะพวกนี้แต่ไม่คิดแววตาของเจ้าเนี่ยดูตระหนกกันทั้งหมดเลยถูกต้อง
เพราะตั้งแต่ป้าบแรกพระจันทร์ท่านหายไปครึ่งเสี้ยวแล้ว
ข้าเชื่อว่า ตอนท่านทดสอบครั้งที่สองอะ
ยังไงท่าน
ไม่ใช่ไอ้ตัวนี้หรอก
ท่านคิดว่าตัวไหน
ไอ้ตัวน้ำเงินน่ะ
ไม่ใช่ท่านไอ้ตัวน้ำเงินน่ะไม่ได้ทำแต่มันส่งของให้ มันยุยงให้อีกตัวนั้นเปลี่ยนอาวุธและฟาดที่หัว
บอกเลยว่ามันกะจะเอาหุ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยไปอยู่กับมัน
โอ้โห แต่ลูกพี่ของข้า โหดก็ข้าอีกเชิญลูกพี่จันเจ้า
ช้าก่อน ท่านก็ไม่น่าชมข้าถึงขนาดนี้ ฝีมือของท่านเนี่ยก็เก่งกล้าในยุทธภพมากเกินพอแล้ว
แต่
ในเมื่อท่านอยากจะเห็นข้าก็จะสำแดงให้ดู
ขออนุญาตท่าน
เป็นบุญตาไม่มีปัญหาลุกขึ้น
วิชาของเจ้าคืออะไร
วิชาของข้าคือ จี้จุดอัคนีท่านเปา
ถ้าเจ้าจะทดสอบพวกนี้ ข้าขอหันไปทางนี้ได้ไหม
ได้ ท่านจะไปหาใคร
บังไอเหินบังไอเหินบังไว้บังไว้
อะไร
คืออะไร
ไม่มี
คืออะไร
ไม่มี
ไม่ได้ส่งใช่ไหมส่งใช่ไหม
ไม่มีอะไร
ข้าอยากจะลองวิชาเจ้าละ
จี้จุดอัคนี
ใช่
วิชานี้ในภพล่านี้ไม่มีใครเรียนมีข้าคนเดียว
วิชามันเป็นยังไง
วิชาข้าก็คือจี้จุด ตรงนี้ร้อนถึงปลายนิ้ว
เฮ้ย
เป็นไปได้เหรอท่าน
นี่คือเรื่องจริงท่านเปามีข้าคนเดียวที่เรียนวิชานี้อยู่
จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้น ข้าขอทดสอบ
ได้ครับท่านเปา มา
แค่เพียงจี้ที่ไหล่
ถูกต้องท่านหญิง
จะร้อนไปถึงปลายนิ้วเลยเหรอท่าน
ใช่ครับแม่หญิงและข้าลงมาฝึกที่นี่เป็นเวลา3 ปีเต็มๆแต่2
โอ้โห
ปีกว่าข้านอนเล่นข้าฝึกเพียงครึ่งปี
เดี๋ยว ทำไมท่านยังไม่สำแดงฤทธิ์ข้าร้อนเผาไปทั้งศอก
นี่ไงเพียงแค่สัมผัสก็รู้สึกได้ นี่คือวิชาที่มันแก่งกล้าร้อนแรงท่านเพราะฉะนั้นแล้วข้าจะสำแดงให้ท่านดู
เดี๋ยวนะ แค่เขาท่านจับเนี่ยพลังของท่านเหมือนสะท้อนมาถึง พองนะพองนะ
เดี๋ยวนะท่าน
หมายถึงอะไรท่านอะไรพอง
พองศอกพอง
พองศอกเลยเหรอ
พองศอกพอง
ท่านจันเจ้าข้าจะบอกว่าวิชานี้ผัวข้าเคยสอนข้า
เฮ้ยจริงเหรอแม่นาง
ท่านจับปุ๊บร้อนถึงปลายนิ้ว
ถูกต้อง
ท่านเป่าวิชาของข้า
เดี๋ยว
อะไรเหรอ
อะไรครับท่านเป่า
รู้สึกว่าพลังท่านยังไม่เหือดหายไปจากตัวข้าตอนแรกเข้าศอก
แน่นอน
นี่เดี๋ยว
ฮะ
ท่านได้กลิ่นเนื้อย่าง
ข้าว่า ขนท่านไหวแล้วล่ะ
ใช่
ท่านเป่าวิชาของข้า จับที่มือร้อนถึงปลายคางเชียวท่าน
โห
ท่านจักลองใช่ไหม
เดี๋ยวนะ ระแวง ระแวง
จับปุ๊บ
ถูก
ร้อนถึงปลายคาง
จริงหรือเปล่าเนี่ยไหนลองดูซิ
นี่ท่านยังไม่เชื่ออีกเหรอหน้าท่านเหมือนไก่อบฟางแล้วนะ
เอาตรงกูยืน
เผาไม่รู้กี่รอบแล้ว
อยู่ตรงนี้เหมือนอยู่ร้านหมูกระทะ ดีมากขอบใจท่านมาก
ไม่มีปัญหาครับท่าน นี่คือวิชาจี้จุดอัคนี
นี่คือวิชาของพวกข้า
ถูกต้อง
แต่ทีนี้เราจะทราบคนร้ายได้อย่างไรท่าน
วิธีการคือให้เขาพิสูจน์ว่าเขาคือจอมยุทธที่แท้จริงหรือไม่เสียเลือดเสียเนื้อประลองกันไปอาจจะตายได้เพราะฉะนั้นมันต้องพิสูจน์
เกมฝ่ามือสกัดมารตอนนี้ท่านเปามาอยู่ที่ลานประลองยุทธเพราะรู้ว่าเหล่าจอมยุทธตัวจริงเขาจะมีวิชาฝ่ามือสกัดมารผสมผสานญาณอย่างรู้ทุกการเคลื่อนไหวดังนั้นท่านเปาจึงเตรียมบทพิสูจน์ไว้ให้แล้วครับโดยกติกาก็คือจอมยุทธทั้ง3คนจะต้องเลือกดารามานั่งในจุดวัดพลังโดยเมื่อเริ่มเกมจอมยุทธจะต้องปล่อยเชือกเพื่อให้ถาดร่วงลงมาและกะระยะหยุดของถาดด้วยการจับเชือกโดยคะแนนจะมาจากตำแหน่งที่ถาดหยุดซึ่งจะทำการแข่งขันทั้งหมด2รอบจอมยุทธคนไหนมีคะแนนรวม2รอบน้อยที่สุดจะต้องตกรอบไปนั่นเองครับ
อันนี้คืออะไร
ฝ่ามือสกัดมาร
เฮ้ย
เจ้าต้องมีความว่องไวรวดเร็วในการหยุดเชือกตรงนี้
เฮ้ย
วิธีการคือนี่ข้าถือเชือกอยู่ แล้วข้าจะปล่อย ให้มันได้คะแนนสูงสุดเลย19 18อะไรอย่างงี้
9 20ไปเลย
คือข้ารู้อยู่แล้วว่าพ่อข้าเนี่ยเป็นพิธีกรเกมโชว์มาเยอะเล่นเกมเก่ง ไม่ปล่อยถึงหัวข้าแน่นอนยังไงก็ไม่ปล่อยเขาจะเอา20แบบเฉียดฉิว
โอ้โห
ก็ได้เขาจะเอา20
มันมีความเชื่อมั่นเชื่อใจกัน
ถูกต้อง
มันต้องแบบนี้
มันต้องเชื่อใจ
พร้อมนะ
พร้อมพ่อ
พวกเจ้าดู
ไม่ต้องเก่งเชื่อใจพ่อไว้
20
20
ยังไงพ่อ รักเราแน่นอน
เริ่มปล่อย
20
วิธี เอ้า ถ้าเป็นแบบนี้ หมายความว่าไม่ได้คะแนน
อ๋อ คือจะทำให้รู้ว่าไม่มีคะแนนเป็นแบบนี้ไง
เข้าใจแล้วนะ
ไหนว่าเป็นพ่อลูกกัน
อันนี้สาธิตเฉยๆ
ตะกี้ข้าก็ไม่แน่ใจแต่เสียงดังปักเลย
ไหนว่าเป็นเนี่ย
คุณนี่มันสุดยอดขอจับมือหน่อยได้ไหม
โอ้ยข้ายินดี
ยังมีอีกมืออยู่
ยังมีอีกมือ
จับนะ อยู่ที่เจ้าจะหยุดแค่ไหนเลยนะ พร้อม มองหน้าเขาด้วยมองหน้าเขาด้วย
20ไปเลย20ไปเลย
20 20แล้ว20แล้ว หยุดแล้ว ได้ที่10คะแนน โอเคปล่อยไป
กลางกลางกลาง
กลางเพราะฉะนั้นไปต่อก่อนไป
ว่าลองน้ำหนัก
จบ
ลองน้ำหนักมือ
กลางกลาง
เอาลงมาสิ
โอ้
น้ำหนักเยอะขึ้นละ
ไก่ออกไก่ออก
อ๋อท่านเปาฮะ
ฮะ
เพื่ออะไรฮะ
เพื่อแรงโน้มถ่วง
อ๋อ
เตรียมตัว พร้อมนะ 14 คะแนน
โอ้สุดยอด
เอาสัก19
นี่
22 22ไม่มี มี20แต่เอา19พอให้มันแบบเสียวๆ
นี่
พร้อม เตรียมตัว เริ่ม ได้ไป8คะแนน
สูสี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 
หลังจากที่จอมยุทธทั้ง3คนมาดวลกันในรอบแรกผลปรากฏว่าจอมยุทธงอไว้เบอร์1ได้คะแนนไป10คะแนนจอมยุทธพักกยาจกเบอร์3มีคะแนนนำโด่งไปถึง14คะแนนและจอมยุทธมารขาวเบอร์5มีคะแนนอยู่ที่8คะแนนครับต้องมาลุ้นกันครับว่าในรอบที่2พวกเขาจะทำไปได้กี่คะแนนมาดูกันต่อได้เลยครับ
แม่นางตอนนี้มีอยู่แค่10คะแนนยังตามเขาอยู่เลยเขาได้14อยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้จะบวกอีกเท่าไหร่
เคล็ดลับนับในใจ8วิแล้วหยุด
เห็นว่าไปซบพี่เชาอยากให้เขามานั่งตรงนี้ไหม
มาไหมคะ
น่าได้
ไป
8วิ
8วินะ
1 2 3 4
โทษนะพี่
โอ้ยถอดหมวกนี่เสียลงน้ำแข็งเลย
ไม่ได้มันเลย20ไงหมวก
นี่
โอ้โห
พอใจแป้งหอมพอใจแป้งหอม
น้องอยากให้เขานั่งเฉยๆหรือเงยหน้ามองรอ
นี่พี่แหงนเลยแหงนแบบแหงนรับเลย
พร้อมเตรียมตัว
เอาดีๆนะเยอะนะ
ไป
ดังเป้งเลย
พี่ไปบอกน้องเขา8วิ
มึง3วิก็จับได้แล้ว
แม่ดูท่าจอมยุทธงอไบจะเชื่อคนง่ายไปหน่อยนะครับทำตามที่จันเจ้าบอกแบบนี้ถาดก็ทิ้งดิ่งร่วงใส่หัวจันเจ้าจนวิ่งไปเลยสิครับ
จบที่10คะแนนนะ
โอ้ตายแล้ว
โอ้ตายแล้วโอ้ยนี่ลอยลำแล้วไอ้เบอร์นี้ลอยลำแล้ว
ขออนุญาตท่านเปาครับ
มาท่านเปา
เชิญครับผม
ข้าไม่มีปัญหาหรอก
โทษนะท่าน
อันนั้นอาจจะเบา
เดี๋ยวมันจะไม่มีเสียงเพราะฉะนั้นข้าจะจัดให้สวยเลย
ท่านยาจกนั่งฝั่งนี้ครับ อ๋อท่านเปาวะขอโทษ
ผมบอกปล่อยแล้วปล่อยนะเตรียมตัว ปล่อย โอ้14 บวก 12 26 คะแนน
มาตรฐานดีมาก
ท่านเปาอยู่ต่อไหมครับ
สบาย
โอเคถ้าอย่างนั้นลูกเพิ่มน้ำหนักสิลูก
ได้พ่อ
เอามีดแทงเลยเอามีดแทงเลย
ไม่ต้องวางตรงนี้ แทงเลย
คุณยังมีแค่8คะแนนถ้าเกิดอันนี้คุณพลาดแล้วไปโดนหัวท่านเปาตกรอบ พลาดไม่ได้นะครับเตรียมตัว พร้อมแล้ว ปล่อย ปล่อย ปล่อย11 คะแนนเพราะฉะนั้นนะครับผมผู้ที่เข้ารอบนะครับก็คือหมายเลข3และหมายเลข5
ขอบทาง เมื่อปล่อยให้มันลงในแนวดิ่งปล่อยมาแอบแบบ
ไม่รู้
อย่าข้าม
เชียร์เขาดีใจเขามาจับมุกปล่อย
อย่าข้าม เอามุมนี้ลง
โอเค
โอเค
เพราะฉะนั้นตกรอบไปแล้วหนึ่งนะครับผมเหลืออีก2คนไปตัดสินกันที่ศาล
จากการวัดพลังก็ทำให้จอมยุทธสาวสวยเบอร์หนึ่งของเราต้องตกรอบกลับบ้านไปอีกหนึ่งคนทำให้ตอนนี้เหลือจอมยุทธที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่เพียง2คนเท่านั้นและจะมีเพียงคนเดียวที่จะเป็นจอมยุทธตัวจริงและได้เข้าไปในรอบแจ็คพอตเพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดถึง 100,000 บาทใครจะเป็นจอมยุทธตัวจริงกลับมารับชมกันต่อในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ